ขั้นตอนการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ สิ่งที่ต้องเตรียมเมื่ออบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ เลือกเครื่องมือที่ใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการอบรม ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ dlt-elearning.com แล้วกดลงทะเบียนรับการอบรมต่อใบอนุญาตขับขี่ ขั้นตอนที่ 2 กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วน ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เลือกการอบรมตามใบอนุญาตขับรถที่ต้องการต่ออายุ จากนั้นก็เลือกประเภทการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ จากทั้ง 3 ประเภท ได้แก่ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ระยะเวลาอบรม 1 ชั่วโมง ใบอนุญาตขับรถขนส่ง ระยะการอบรม 2 ชั่วโมง และใบอนุญาตขับรถสาธารณะ ระยะเวลาการอบรม 3 ชั่วโมงครับ จากนั้นเลือกหลักสูตรที่สมัครเข้ารับการอบรม ขั้นตอนที่ 4 ดูวิดีโอการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ให้จบ โดยจะต้องรับชมให้จบ ไม่สามารถปิดหน้าต่างทิ้งหรือกดข้ามได้ ทำแบบทดสอบระหว่างอบรม 3 ข้อ ขั้นตอนที่ 5 ทำแบบทดสอบหลังจบการอบรม 3 ข้อ เมื่อผ่านการอบรมแล้ว ให้บันทึกภาพผลการอบรมเอาไว้ เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันเข้ารับบริการ